สมเด็จพระปิยมหาราชเป็นพระราชสมัญญานามที่พสกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนด้วยคุณูปการตลอดรัชสมัยแห่งการครองราชย์ล้วนแต่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติทั้งระบบคมนาคมระบบสาธารณูปโภคการเลิกทาสรวมถึงการเสด็จประพาสยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจนับเป็นพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์เพื่อความมั่นคงของสยามประเทศส่งผลให้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประเทศไทยไม่เคยตกเป็นประเทศราชของชาติใดในโลกการสวนสนามตามแบบธรรมเนียมฝรั่งของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์สะท้อนถึงจุดเริ่มต้นของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เมื่อครั้งโปรดให้พระราชวงศ์และลูกหลานขุนนางฝึกการทหารแบบยุโรปขึ้นเป็นครั้งแรกพระองค์ได้ทรงส่งพระราชโอรสไปศึกษาวิชาการทหารในต่างประเทศอาทิจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินและพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อกลับมาพัฒนากิจการทหารของไทยให้เป็นระบบแบบแผนจนถึงปัจจุบัน การทหารนั้นที่จะสำเร็จไปได้ ย่อมต้องอาศัยนายทหารที่มีความรู้และมีสติปัญญาที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้นายทหารนั้นจะมาจากไหนได้เล่าก็ต้องได้มาจากโรงเรียนนายร้อยคือพวกเจ้านี้เอง โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสถาบันที่เป็นแหล่งผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักของกองทัพบกกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าตลอดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาได้ผลิตนายทหารสัญญาบัตรที่มีคุณลักษณะตามที่กองทัพบกต้องการมุ่งมั่นเพื่อพัฒนากองทัพและประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพสกนิกรทุกหมู่เหล่ารวมถึงกำลังพลของกองทัพบกต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราชแม้รูปขันพระวรกายลับหายไปแต่ทรงอยู่ในดวงใจไทยทั้งปวงทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์